ท่านกลับมาทำไม
เซี่ยทิงถางบุตรชายสายตรงแห่งโจรสกุลเซี่ยมาเพื่อมอบหนังสือสมรสให้แก่คุณหนูเจียงหมินเย่ ด้วยคำสั่งของบิดามารดาและการรับรองของแม่สื่อขอให้ครองคู่ตราบจนแก่เฒ่าทุกเช้าชื่นมื่นทุกเดือนทุกปีร่มเย็น ขอโทษนะเสี่ยวเย่ที่ข้ากลับมาช้าแต่ทุกอย่างยังทันอยู่ ขอเพียงเจ้ายินยอม ข้าจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง พาเจ้าไปให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียว
ช่างเถอะอย่าพูดถึงเรื่องนี้เลย
หากมีวันนั้นจริง จะภูเขาคมดาบทะเลเพลิงหรือขุมนรกข้าก็จะบุกเข้าไป และสู้เคียงข้างเจ้า
ท่านนี่บ้าจริงๆเลยท่านมั่นใจได้ยังไงว่าข้าจะไปกับท่าน
เจ้าต้องไปแน่
แล้วถ้าหากข้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางรอดล่ะ
เช่นนั้นข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า ไปยังปรโลก
เรื่องของความรัก ยากที่จะควบคุม หวังว่าท่านจะให้อภัยในความหุนหันพลันแล่นของข้าหากวันนี้เรื่องสำเร็จลุล่วงขอท่านราชครูช่วยคุ้มครองสกุลเซี่ยแต่ถ้าหากไม่สำเร็จ ข้าก็จะรับผิดชอบทั้งหมดไว้เอง และจะขอชดใช้ด้วยชีวิต
แย่แล้ว
ข้าไม่อยากฆ่าพวกเจ้าใส่หัวไปซะ
ท่านกลับมาทำไม
เซี่ยทิ้งหางบุตรชายสายตรงแห่งจวนสกุลเซี่ยมาเพื่อมอบหนังสือสมรสให้แก่คุณหนูเจียงหมิงเย่ ด้วยคำสั่งของบิดามารดาและการรับรองของแม่สื่อ ขอให้ครองคู่ตราบจนแก่เฒ่าทุกเช้าชื่นรุ่งทุกเดือนทุกปีร่มเย็น ขอโทษนะเสี่ยวเย่ที่ข้ากลับมาช้าแต่ทุกอย่างยังทันอยู่ ขอเพียงเจ้ายินยอม ข้าจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง พาเจ้าไปให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียว
แม่ทัพเสีย เจ้าจะพาสนุนรักของข้าไปที่ใดกันฮะ ไรซึ่งความเคารพมั่วสุมในวังหลังเจ้าจอมกบฏ เจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม
เสี่ยวเย่หลบข้างหลังข้า
จับตัวมันมาให้ข้า
ทิ้งหาน
เจ้าไม่ต้องกลัวนะ
ฝ่าบาทเป็นหม่อมฉันที่ประพฤติตนไม่เหมาะสม ขอฝ่าบาทเมตตาเขาด้วยเถิดไหมคะ ฝ่าบาท
แน่นอนว่าเจ้าต้องรับโทษ แต่กบฏผู้นี้ ไม่อาจปล่อยให้รอดไปได้
ฝ่าบาทฝ่าบาทเห็นแก่ความจงรักภักดีของสกุลเซี่ยโปรดทรงไว้ชีวิตเขาด้วยเถิดไหมคะฝ่าบาท
ยิ่งเจ้ารักมันมากเท่าใดยิ่งปกป้องมันเท่าไร ข้าก็ยิ่งต้องการให้มันตายเท่านั้น ฮะ ฮะ ราชครู เจ้าจะทำอะไร
ฝ่าบาท ขอทรงระงับโทสะ เรื่องนี้น่าจะเป็นการเข้าใจผิด
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอ
ตอนกระหม่อมเล่นหมากรุกกับแม่ทัพน้อยเซี่ยก็ได้ยินเสียงเสือคำราม ที่ป่าเขาเหลียงเหวยนี้มีเสือร้ายอยู่ดังนั้นกระหม่อมจึงแยกกับแม่ทัพรุดมาที่นี่เพื่อปกป้องฝ่าบาทพะยะค่ะ
เสือป่างั้นเหรอ
เสือป่า
คุ้มครองข้าด้วยคุ้มครองข้าด้วย มีเสือ อุ้ย มีเสือป่าจริงๆด้วย ใจจะหายใจคว่ำ
ฝ่าบาท กระหม่อมเฝ้าสังเกตการท้องฟ้าพบว่าบุตรในครรภ์ของนางสกุลเจียงมีชะตาอันสูงส่งสามารถสืบทอดบัลลังก์ได้
ฮะ จะพูดอะไรเหรอ ฮะ
จริงแท้แน่นอน ยิ่งกว่านั้นแม่ทัพน้อยเซี่ยผู้นี้มีดาวฉีสาคุ้มครองและตอนนี้อยู่ในช่วงทำสงครามกับต้าเฟิงหากสังหารดาวแม่ทัพซะเองจะเป็นผลร้ายต่อแคว้น ขอฝ่าบาท ทรงพิจารณาให้ดี
นี่ เฮ้ย
ฝ่าบาท หม่อมฉันขอร้องฝ่าบาทเป็นหม่อมฉันเองทั้งหมดเป็นความผิดของหม่อมฉัน จากนี้ไปหม่อมฉันจะปฏิบัติตนอย่างสมฐานะเพื่อสืบทอดทายาทให้กับฝ่าบาทและจะไม่มีความคิดอื่นอีก
คำนี้จะเป็นคนพูดเองนะนี่ พาตัวลี่ผินกลับวัง หากไม่มีราชโองการจากข้าห้ามก้าวออกจากวังหลวงแม้แต่ครึ่งก้าวพาตัวไป
ไม่นะไม่
ส่วนเจ้า ทำลายความถูกต้อง ทรยศต่อความเมตตาข้าจะปลดเจ้าออกจากตำแหน่งลดฐานะเป็นทาสและให้ไปเฝ้าประตูที่ประตูเสียนเต๋อเฮ้ย
难言一场爱恨，一花流连，沦为故人。几番烛影扰人，西窗雨丝，所以断夜深。黄粱一梦太枕边，叫我一路跟。问春何苦匆匆，
กราบเรียนราชครู ฮูหยินถูกพาตัวไปแล้วขอรับ